สวัสดีครับวันนี้เราจะมา ทำการล้างห้องน้ำกันนะครับ ถอดตังไม่เป็นไร ถอดมีสองจุดนะครับมีงอเข้ามาเป็นตัวนี้ปุ๊บ เราก็ถอดออกมานะครับ เราก็ขัดให้เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่กลับไป ที่สำคัญคืออย่าลืมนะครับ เราจะเห็นว่าจะมี ขี้ดินเยอะเลยนะครับ แล้วท่านก็จะเห็นว่ามีสิ่งสกปรกเต็มไปหมดเลย วันนี้เราจะมาล้างห้องน้ำกันนะครับ การจะได้มาซึ่งเงินแต่ละบาทไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็สนุกดี นี่นะฮะ อันนี้คือปฏิกูลทั้งหมดนะครับที่คาอยู่ ก็แน่นอนฮะ ก็คือ อดีตคือเราอาจจะเคย รบกวนท่านใด ไปล้างห้องน้ำให้ก็ถือว่า นะฮะใช้ใช้กันไปสาธุอนุโมทนามิ นะฮะอันนี้ก็มาทำการ ล้างกันเราจะล้างให้อยู่นานๆใช่ไหมฮะก็ล้างให้สะอาดไง นะฮะและสิ่งสำคัญคือ ตรงซีลระหว่างจุดเนี่ยครับทำให้สะอาดที่สุดเลย ท่านจะไม่ต้องเปลี่ยนซีลเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเขาอยู่กับน้ำใช่ไหมฮะอยู่กับน้ำซีลจะไม่ค่อยพังเท่าไหร่ นะฮะ อันนี้เป็นปฏิกูลนะฮะปฏิกูล เราก็ล้างไปเรื่อยๆนะฮะอย่างมีความสุข ท่านใดสนุกก็เอาสไลด์ใส่เข้าไปด้วยก็ช่วยกันล้างนะฮะ สไลด์ไม่มีก็ก็มือก็ขัดขัดขัดไปนะฮะขัดไป ไม่ต้องคิดมากนะทำไปเรื่อยๆ ทำไปเรื่อยๆสบายๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆอย่าไปเครียดนะครับ ชั่วโมงนี้ทำได้ก็ทำช่วยๆกันไปนะครับ มีขี้ดงขี้ดินหลุดติดมากดีจังเลยนะครับ ขี้ดินหลุดติดมากดีจังเลยนะครับ ขี้ดงขี้ดินหลุดติดมาดีมากนะ ขัดขัดไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวก็หมด ไม่ต้องไปซีเรียสกับชีวิตนะขัดขัดไปเรื่อย เดี๋ยวมันก็หมดนะ ทำทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันหมดเองฮะ ไม่ทำไม่หมดแต่ถ้าทำหมดแน่นอน เห็นไหมฮะเรายิ่งล้างไส้ยิ่งสะอาดเห็นไหมฮะหลักการไม่มีอะไรมากครับน้ำลงมาท่อ เห็นไหมฮะน้ำระบายลงท่อปุ๊บ มันจะมีบล็อกกันกันเขาเรียกนะกันกันหนูกันตัวอะไรเข้าใช่ไหมฮะแต่เราตัดให้มันสั้นลง แล้วเราก็ให้มันดีดกลับไวขึ้นเห็นไหมฮะ